สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกับแม่จ่อย พาลุย Channel เนาะค่ะ วันนี้มาหาหมอจ้ะพี่น้องผ่านมาก็เลยเห็นดอกฮัก บ้านเฮามันเอิ้นดอกฮักเนาะจ้ะบ่รู้ว่า คนไทยเขาเอิ้นดอกหยังจ้ะพี่น้องแม่จ่อยเห็นมันงาม อยู่สี่แยกจ้ะพี่น้องสี่แยกสิไปหาคลินิก วันนี้มาหาหมอจ้าบ่สบายจ้ามื้อนี้
แม่ดาอยากฉีดยา
ก็เลยผ่านมาพ้อ งามคักจ้ะพี่น้อง ต้นเดียวเดียวๆอันนี้บ้านเฮาเขาเอิ้นดอกฮักจ้ะพี่น้อง นี่ ดอกไม้อันนี้มีประโยชน์หลายอย่างจ้ะพี่น้องเหมาะสำหรับ งานมงคลพิธีกรรมต่างๆเนาะจ้ะพี่น้องประเพณีอีสานบ้านเฮาใส่ผ้าขอกผ้าขวัญ จ้ะพี่น้องใส่บุญใส่ศีลใส่หยังต่างๆเนาะจ้ะนี่ งามมีแต่จูมงามๆจ้ะพี่น้องแม่จ่อยก็เลยอยากถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง บุ้ยดกคัก พุ่มเดียวต้นเดียวจ้ะพี่น้องดก ดกงามคักพี่น้องเอ้ยแม่จ่อยสะอ่อนก็เลยอยากถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน นี่จ้ะพี่น้อง เจ้าของเพิ่นบ่เก็บบูชาใส่หั่นผ้าหั่นหยังจักเทียบ่ คือหลายแถวะ หลายตาสะอ่อนเป็นตาลักไปเฮ็ด นี่จ้ะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกไม้อันนี้มันมีอยู่สองสีเนาะจ้ะพี่น้องที่ฮู้ๆกันเนาะสีม่วงบ่ฮึ อันหนึงเป็นสีม่วงเนาะจ้ะพี่น้องนี่ สีม่วงเนาะจ้ะพี่น้องนี่สีม่วงก็งามคือกันแต่ว่าสีม่วงอาจสิหายากบ่ค่อยเห็นจ้ะพี่น้องส่วนมากสิมีแต่สีขาว สีขาวตามพื้นบ้านเฮา
ปกติมันจะมีสาม
นี่จ้ะพี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าสีใส่สีขาวนี่ล่ะ
แม่ปกติมันจะมีสามสี
จ้ะ ส่วนมากเขาเจ้าสีใส่สีขาวนี่ล่ะใส่งานมงคลงานพิธีกรรมต่างๆเนาะจ้ะพี่น้องใส่บุญใส่ศีล
สีเขียว
นี่จ้ะโอ้ยดก
แม่
ข้างบนแห้งดกจ้ะพี่น้อง
แม่บ้องสีเขียว
เอออันนี้ก็สีขาวคือกันจ้า
แม่บ้องอันนั้น
สวยๆจ้ะพี่น้อง
แม่บ้องกล้วย
ถ่ายอยู่หน้าบ้านเพื่อนนี่ล่ะถ่ายนี่เด้อคุณยายเอ้ยนี่จ้ะพี่น้องสวยคัก เดี๋ยวสิลักเนี่ยจักผัวสองผัวจ้ะพี่น้องจัก งาสองงาอยู่ จ้ะมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะพี่น้อง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากเบิ่งในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อมาพามาชมดอกรักดอกฮักบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ